สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ รอบนี้ก็เป็นดวงรายสัปดาห์นะ ของคนที่เกิดวันพฤหัส อาจจะเป็นช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนจ้า อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าคนเกิดวันพฤหัสดวงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า เดี๋ยวเราจะดูกันประมาณ ห้า เรื่องนะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ อ่ะ มาเริ่มเลย นี่คนเกิดวันพฤหัสนะ มาดูกันว่าดวงคนเกิดวันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้าง ห่างหายการเปิดไพ่ไปนานเป็นปีเลย ไม่ได้ทำคลิปนานมาก มีลงดวงรายปีไป ไม่รู้ได้ดูกันหรือยัง แต่ว่าจะเป็นตามราศี อันนี้ก็มาเปิดดวงรายสัปดาห์กันด้วย โอเค เรียบร้อย คนเกิดวันพฤหัสนะ อ่า เรามาดูเรื่องแรกการงานกันก่อน การงานคนเกิดวันพฤหัส โอเค สามใบก่อน สามใบเป็นหลัก โอ้ การงาน คนเกิดวันพฤหัสเรื่องการงานช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเครียด เหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ดั่งใจเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีความกังวล มีความกลัว กลัวว่างานจะไม่สำเร็จ กลัวว่าจะออกมาไม่ดี เครียด ล็อกตัว ล็อกตัวเองอยู่ในวังวนความคิดความกังวลของตัวเองและความกลัวของตัวเองในช่วงต้นสัปดาห์ แต่ไม่เป็นไรช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย ด้วยความที่กลัวหรืออะไรไม่รู้ ก็เลยไปศึกษาหาความรู้หรือว่าเหมือนกับไปฝึกตัวเอง แล้วก็ไปเรียนรู้งาน เรียนรู้อะไรอย่างเต็มที่เลย เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าทลายความกลัวนั้นลง เพื่อจะได้รับมือกับงานหรืออะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามาเนี่ยให้ได้ เพราะว่าตอนแรกกังวลกลัวว่าจะทำไม่ได้เลยแบบเนี้ย บางคนอาจจะมีการได้รับมอบหมายงานใหม่หรือทำงานอะไรที่ตัวเองไม่ถนัดแล้วไม่ ไม่ ไม่มีความรู้อะไรด้านนี้มาก่อน แล้วก็กลายเป็นว่าก็เลยกลัว คราวนี้พอกลัวเสร็จก็เลยผลักดันให้ตัวเองไปเรียนรู้เพิ่มหลายอย่างมากเลย เออ ตั้งจิตตั้งใจมากเลยที่จะต้องทำงานให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย อ่า กลายเป็นว่าพอปลายสัปดาห์คุณจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีเหมือนกับมี power แหละ มีพลังจิตพลังใจอะไรเพิ่มมากขึ้นที่จะทำงานทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วอีกอย่างถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นก็คือ คุณจะมีคนคอย support นะ จะมีผู้ใหญ่คอย support หัวหน้างานหรืออะไรแบบเนี้ย หรือเพื่อนร่วมงานหรือคน คน คนที่อยู่เหนือคุณขึ้นไป อยู่ อยู่เป็นเจ้านายหรือผู้อยู่เหนือผู้บังคับบัญชาอะไรแบบเนี้ยนะ จะมีคนช่วยแน่นอน เรียกว่ามีคนคอยหนุน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันต้องมาจากการที่คุณพยายามด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ก่อน แล้วคราวนี้อาจจะเหมือนกับว่าอะไรอะ พอคนอื่นเห็นความตั้งใจจริงของคุณ เขาก็อยากจะมาคอยช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย เรื่องการงานนะ อาจจะเครียดแค่ช่วง ช่วงต้นสัปดาห์ แล้วกลางสัปดาห์ ปลายสัปดาห์ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว อันนี้คนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ โอเค การงานผ่านเรามาดูการเงินกันบ้าง การเงินคนเกิดวันพฤหัสนะ การเงินใบเขียวมานี่ใจชื้น <laughs> โอ้ แล้วใบแดงก็มาด้วย <laughs> คนเกิดวันพฤหัสนะ ในช่วงต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์คือการเงินดีมากเลย <laughs> โอ้เลขสี่กับเลขสี่ทางท้ายใบแดง แต่ช่วงปลายสัปดาห์คือแบบใบแดงมาเลยอ่ะ เอ่อ ช่วง ช่วงต้นช่วงกลางสัปดาห์คือการเงินค่อนข้างดีอู้ฟู่มากเลย มีคน คนคอยช่วยเหลือ อาจจะเป็นครอบครัวคนรักหรือเพื่อนหรืออะไร คือคุณจะได้เงินเข้ามาแน่นอนค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ คือไม่ขาดมือแน่นอน มีใช้จ่ายแล้วก็ใช้จ่ายอย่างแฮปปี้มากเลยในช่วงต้นกับกลางสัปดาห์ แต่พอปลายสัปดาห์ได้ใบแดง เงินจะหมด เงินเริ่มจะหมดหรือยังไงไม่ทราบ หรือเหมือนไพ่เตือนบอกว่าประหยัดได้แล้วอย่าใช้เปลืองขนาดนี้ ไม่ใช่ได้มาเยอะก็จะใช้เปลืองไปด้วยนะ อะไรอย่างนี้ แอบเปิดอีกสักใบละกัน อืม ใช่ <laughs> การเงินในช่วงปลายสัปดาห์จะเริ่ม เริ่ม เริ่มกุ้มใจเริ่มเครียดแล้วล่ะ เออ งั้นรัดเข็มขัดหน่อยนะ ไอ้เงินที่ได้มาช่วงต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์เก็บเก็บไว้จะได้ไม่ ไม่เจอใบแดงแล้วก็ไม่ต้องเครียดในช่วงปลายสัปดาห์นะจ๊ะ เรื่องการเงินคนเกิดวันพฤหัส อ่า โอเค ผ่าน การเงิน เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่า ความรักเป็นอย่างไร ความรักของคนเกิดวันพฤหัส สวยงามไหม The truth truth อ่า คนเกิดวันพฤหัสนะ อ่ะ ในช่วงต้นกับกลางสัปดาห์ ถ้าหากเป็นคนโสด คุณจะรู้สึกก็ยังไม่สนใจความรักเท่าไหร่ ยังชอบที่จะอยู่กับตัวเอง ยังชอบที่จะแบบค้นคว้าเรียนรู้หรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองอยู่ ไม่ ไม่ ไม่อยากสนใจอะไรมาก แล้วคุณชอบที่จะปลีกวิเวกมากกว่านะ ถ้าหากใบสามใบนี้ขึ้นมา อ่า นี่ อยากปลีกวิเวก มีแต่ความรู้สึกความรักมันค่อนข้างไกลห่างและไกลตัว แล้วก็รู้สึกว่าอยาก บาง บางคนอาจจะมีการ อ่า เข้าคอร์ส หรือไปปฏิบัติธรรม หรืออะไรสักอย่างที่มีการปลีกวิเวก แล้วเหมือนกับว่าบางคนนี่อาจจะไปถือ เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆถือศีลเนกขัมมะ อะไรแบบเนี้ย ศีลแปด อะไรประมาณนี้ ก็คือจะไม่ยุ่งวุ่นวาย ไม่ข้องเกี่ยวอะไรกับใครมาก เรียกว่าอยากจะอยู่คนเดียวปลีกวิเวกปฏิบัติอะไรของตัวเองมากกว่า อันนี้เท่าที่ไพ่เขาบอกนะ หรือบางคนน่ะไม่ ไม่สันทัดเรื่องความรัก รู้สึกความรักไกลตัว อันนี้สำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าหากคนมีคู่นะ แล้วขึ้นมาอย่างนี้ก็เหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย กำลังจะปรากฏขึ้นมาแล้ว The Truth ความจริง คุณกำลังจะได้พบบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี บางคนครอบครัวความรักเหมือนมีความคาดหวังอะไรกันค่อนข้างสูง คาดหวังกันสูงมาก แล้วกลายเป็นว่าทำให้มันกดดันทั้งตัวเองและคนอื่นไง คน คนรักของคุณ ครอบครัวของคุณด้วย ไม่ว่าคนอื่นจะกดดันคุณหรือคุณกดดันคนอื่นก็ตาม ด้วยความที่แบบมันคาดหวังวาดหวังไว้สวยงามสูงมากอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวพอปลายสัปดาห์เหมือนไพ่เตือนว่าคุณต้องหัดวาง หัดถอนไอ้ความคาดหวังทั้งหลายทั้งแหล่ที่มัน เกิน เกินพอดีอะลงไป คนเรามีความฝันมีความหวังได้ แต่ถ้ามันเกินพอดีแล้วมันเป็นภาระกับตัวเองและคนอื่นนะ อันนี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ ถ้าวางได้ทำได้ตามเนี้ย รับรองความรักคุณจะสดใส แล้วก็จะโอเคขึ้นเยอะ กับอีกอย่างหนึ่งอีกกรณีหนึ่งเหมือนไพ่บอกว่า อันนี้ขอเสริมเพิ่มนะ เออ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ปล่อยได้แล้วนะ ปล่อยเถอะ อย่าไปเอาอะไรกับมันอีกเลย คุณได้พบความจริงแล้วเนี่ยว่าอะไรเป็นยังไงกับเรื่องความรักที่คุณเจอมา อ่า ได้เวลาปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยให้มันไปตามกาลเวลาของมันได้แล้ว อะไรอย่างนี้ นี่คือที่ไพ่เขาต้องการสื่อออกมานะ เท่าที่ดู อ่า ต่อไปความรักผ่านเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพนะจ๊ะ คนเกิดวันพฤหัสสุขภาพโอเคหรือเปล่า แข็งแรง แข็งแรงนะ ค่อนข้างแข็งแรง แต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับจะเหนื่อยนิดนึงอะ มีช่วงที่ต้องเหมือนกับฟาดฟัน ฝ่าฟันอะไรบางอย่าง เรื่องสุขภาพแล้วเหมือนกับมันมีแนวทางเลือกเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง หรือวิธีการอะไรต่างๆ เข้ามาหาคุณเยอะมาก บางคนอาจจะเหมือนกับว่า ไม่อยากป่วยอะ ก็เลยสรรหาวิธีการที่จะดูแลตัวเองยังไง ไม่ให้ป่วยดีแล้วคือมันก็มีขึ้นมาเยอะมาก แล้วคุณก็ไม่ ไม่รู้จะเลือกทางไหนจะเอายังไงดี แต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะเลือกได้แหละ ว่าเออ ดูแลตัวเองอย่างนี้แหละเหมาะกับฉันแล้ว กำลังดี แบบบางคนดูแลตัวเองแต่วิธีการมันไม่เหมาะกับชีวิต ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ มันก็ต้องเปลี่ยนนะเนาะ อ่า บางคนอาจจะแบบชอบอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้ในการดูแลตัวเอง บางคน บางคนขี้เกียจอ่ะ บางคนก็ไม่ ไม่ ไม่อยากดูแลก็เอาแค่นี้ละกัน อืม แค่รักษาสุขภาพธรรมดาปกติไม่ต้องไปทำอะไร บางคนก็ชอบที่จะแบบหาวิตามินเสริมบำรุงหานู่นหานี่ บางคนชอบออกกำลังกาย แต่ละคนเวไม่เหมือนกันเลยสักคนนะ อ่า มันก็จะมีเวเข้ามาเยอะมากให้คุณได้เลือกสรร คุณก็จัดการเลือกวิธีดูแลตัวเองตามที่คุณถนัด ตามไลฟ์สไตล์ของคุณที่มันไม่ทำให้คุณรู้สึกมันฝืดฝืนเกินไปแล้วกันนะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งไพ่เตือนว่าช่วงปลายสัปดาห์ระวังเรื่องคอ เรื่องการพูด เรื่องเสียงพูด อาจจะเจ็บคอหรือว่าเสียงแหบเสียงแห้ง ไออะไรแบบนี้ ให้ระวังนิดนึงนะในช่วงปลายสัปดาห์คนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ อ่า โอเค อันนี้สุขภาพผ่านเราไปดูโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภคนเกิดวันพฤหัสมีไหม และมี มีแบบไหน มียังไง <laughs> เออ โอเค โอ้ สวยงามโชคลาภ โชคลาภ โอ้ย ตายแล้ว สวยมาก คนพฤหัส สัปดาห์นี้โชคลาภเด่นมาก เด่นเกือบแบบเด่นกว่าทุกเรื่องเลยนะ อาจจะมีการเฉลิมฉลอง แล้วคุณจะแฮปปี้มีความสุขมากๆ เออ คุณอาจจะได้โชคลาภมาเป็นแบบลาภปากอะของกินของอร่อย หรือบางคนอาจจะได้โชคลาภมาเป็นคล้ายๆแบบ เพื่อนที่รู้ใจ <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เออ เป็นเพื่อนที่รู้ใจหรือได้พบกับเพื่อนที่แบบห่างหายกันไปนานแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนี้เพื่อนคนนี้เหมือนกับเป็นโชคโชคดีในชีวิตของคุณแล้วกลับมาเจอกันอีกอะไรแบบเนี้ย เออ โชคลาภมามาในรูปแบบของกัลยาณมิตรก็เป็นไปได้แล้วคือคุณจะแฮปปี้มาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ หรือบางคนอาจจะมีการไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรไว้แล้ว ได้ อ่ะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ได้ เท่าที่ดูได้ค่อนข้างประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพเลยแหละ อ่ะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน แต่บางคนก็ส่วนใหญ่เท่าที่ดูโชคลาภมาเก็บไปเป็นของกิน <laughs> เท่าที่ดูนะ โชคลาภเป็นของกินของอร่อย หรือบางคนโชคลาภมาในรูปแบบ ได้ไปร่วมงานอะไรที่แบบมันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์แล้วคุณแฮปปี้มากคุณมีความสุขสุดๆไปเลย สุดสุดแบบสุดเหวี่ยงอะไรเงี้ย เออ กับอย่างได้พบปะผู้คนได้พบเจอเพื่อนที่ดีได้พบมิตรที่ดีอ่ะถือเป็นโชคลาภในชีวิตเหมือนกันนะ เจอมิตรที่ดีเนี่ย อ่ะโอเค ดีมากคนเกิดวันพฤหัสโชคลาภเด่นที่สุดกว่าทุกเรื่องนะจ๊ะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะ อ่าชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ หรืออยากติชมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ เดี๋ยวน้องอบจะเป็นคนช่วยดูให้เรื่องระบบทั้งหลายทั้งแหล่หลังบ้านนะ แล้วเดี๋ยวน้องอบก็จะมาบอกออมอีกทีเองว่าเออมีคอมเมนต์อย่างนี้อย่างนี้มีคนสงสัยอย่างนี้อย่างนี้แล้วค่อยว่ากันว่าจะยังไงนะจ๊ะอ่าสำหรับรอบนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ รอบนี้ไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ